เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยดงหลวงมื้อนี้ หมอลำตั้งฮ้านแล้วแล้ว ฝนตกเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ตกแล้วตกแฮงตกบ่มีท่าทีว่าสิหยุด มาเฮ็ดบาป คอนวอยเฮ็ดบาปทีมงานแท้ อันนี้คือบริเวณหน้าเวทีเด้อค่ะ ตอนนี้เครื่องที่ใช้ถ่ายคลิปตอนนี้คือบ่มีซิมการ์ดนะคะ แล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินไว้นะคะบ่มีสัญญาณมือถือเด้อ โอ้ย ไปขี้ตม เนี่ย ป๊าดน้ำจนว่าท่วม อันนี้ เบิ่งเอาโลด โอ้ย มาเฮ็ดบาป ลูกเต้าลูกหลานแท้น้อ ตั้งฮ้านแล้วแล้ว ก็สิบ่ให้เล่นติเบิ่งสาดเพิ่นไปนำน้ำเบิดแล้ว อันนี้คือสาดพี่น้องว่าผูไว้ เบิ่ง น้ำ ไหลเป็นทาง ที่แรกตกมาบักแฮงเลยค่ะ ตกมาแฮงแล้วก็มีลม มีฟ้ามีอันนั้นเป็นตาย้านแฮง ตอนนี้คือเหลือแต่ฝน ก็คือตกแฮงบักคัก รถคือขับลงมาบ่ได้เลย รถจอดอยู่เทิงวัดพุ่น รถจอดอยู่เทิงวัด อันนี้อั่นแนนก็เลยลงมาเบิ่งสถานการณ์เพราะว่าฝนมันเริ่ม เริ่มอันไคแหน่แต่ว่ามันก็ยังตกแฮงอยู่ แต่ว่าบ่ลมคือตอนแรก มาเบิ่งหลังฮ้าน พี่น้องเราอยู่จั่งใดน้อ ตอนนี้ยังยังบ่รู้ว่า เบิ่งน้ำไหล อันนี้หลังฮ้านเด้นี่ น้ำแบบ ท่วมอุปกรณ์ไปเบิดแล้ว เปียกเบิดแล้ว อุปกรณ์ การแสดง โอ้ย ฝนเป็นจั่งใดน้อฝนเอ้ย น้ำไหลเป็นทางแหม ใต้ฮ้าน ใต้ฮ้านคืออยู่บ่ได้น้ำอ่างไปเบิดแล้ว โอ้ ระมัดระวังกันด้วยป๊าดน้ำแหม โอ้ย โพดแล้ว น้ำท่วมใต้ฮ้าน ไหลไปเป็นทาง นี่ล่ะ มื้อยากมื้อง่าย โอ้ อิหยังนี่ ป๊าด น้ำไหลเป็นทาง แม่ ทีมขนอยู่จั่งใดล่ะบัดเนี่ย น้ำท่วมหมู่ นั่งบ่ได้เด้อ พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือ พื้นที่หลังฮ้านเด้นี่ โอ้ย ขอกำลังใจให้ทีมงานหน่อยเด้อค่ะ อีพ่อหวึงอยู่จั่งใดล่ะ เป็นจั่งใดน้อ พ่อหวึงเป็นจั่งใด ท่วมเบิดเลยติ นั่งบ่ได้เลยบ่ นั่งบ่ได้เลย ได้นั่งอยู่เทิงล่างอีพ่อข่อย โอ้ย ไอ้คอนวอย ครัวอีแม่ข่อยเป็นจังไดเนาะ ยาย ครัวเขาเป็นจังได ป้าน้ำแม่ไหลเป็นทางเลย โอ้ เป็นจังไดค่ะ จังไดจังตกมาคักแน่แท้พุ่น โอ้ย ตายตายตาย โอ้ย อาหารตั้งพร้อมแสดงแล้วพี่น้อง เบิ่ง ฮะ อะไรก็ค่ะ เป็นตาเศร้าบ่น้อปนเลยโอ้ย เฮ็ดบาปแท้ อีแม่ข่อย แม่ <laughs> เป็นจังได
โอ้ยมาเล่นน้ำตมน้ำกัน
เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วมันบ่
แล้วมาแล้วเขาก็หนึ่งแล้วไม่กินก็เฮ็ดแล้ว
แม่เฮ็ดหยังกิน
แกงหน่อไม้
โอ้ยผิดพลาดแท้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
หมู่ลูกลงมาบ่ได้รถจอดอยู่แต่เทิงวัดก็เลยย่างลงมาเบิ่งฝนมัน
รถจอดอยู่ไส
บ่ล่มแล้ว พูนเฮี้ยงกันอยู่พุ่นเบิดเลย เดี๋ยวนี้นะเวทีมันลมเหยียบไปนี่ขี้ตมแปดแปด
แม่น รถไอ้ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ฝนบ่ตกรถแล่นเข้ามามันก็อันนี้อยู่เพราะว่าดินเขาเจ้าฮักกัน
อ้าว โอ้
อันนี้ปลาใหม่
อืม
มันเป็นปลาเขาเจ้าฮักกัน
จังว่า สิเป็นจังใดละเฮาวันนี้ ฟังเอาโลดพี่น้องฟ้าหายครับ อดีตลูกบ่มีซิมเครื่องนี่บ่ได้ใช้ซิมแล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินแล้ว
เขาเจ้ามาฝากกันพอเปียไว้นี่หลายที่แม่บ่มีปัญญาเอาไปให้
ของฝาก บ่ แนวกินเตี่ย
แม่น
อ๋อ
ปลาหมอแม่เพิ่นเป็นหมอ
อ๋อ โอ้อีแม่กินเลยแม่กินเลย ถ้าเป็นแนวคันเป็นแนวมันสิบูสินั่นนะ
เพิ่นมาเอาปอเปี๊ยะทอดไปให้
จ้าให้ให้ไอ้ไอ้คนว้อยกินโลดเพิ่นได้พากันกินข้าวอยู่
แม่บ่มีปัญญาย่างไปบ่
อืม จังหวานโลกว่าน แม่นนั่นได้เล่นบ่ได้เล่นย่างไปเบิ่งอันหลังหันก็เด้อของเอ้ยอิหยังเอ้ยเป็นจังไงอีพ่อเบิ่งเดี๋ยวนี้นั่งอยู่เทิงล่างกดโปดเป็นตะเลียนตนโอ้ยเดี๋ยวดอก
แสดงว่าในเต็นท์นั่นสิมีแต่แต่เราผู้เดียว
แม่นนั่งผู้เดียวกดโปดอยู่ มื้อนั้นเราลืมคันห่มไว้อยู่เต็นท์จักมีคนเก็บไว้ให้เราบ่บุแล้วเราบ่มีคันห่มชื่อใดบุลูกว่า
เอาบ่มีจังได๋เรากางมาอยู่หั่น
บ่แสดงว่าได้ขึ้นแล้ว พี่น้องเอ้ยเบิ่งอันเอาโลด
กางมา
เฮ็ดบาปแท้โอ้ย ลูกย่างไปเบิ่งของกันเด้อ
ได้ได้ได้
นี่ล่ะ ชีวิตหมอลำ โอ้ย น้ำอิหยังมาแดงแท้ เบิ่ง โอ้ เพิ่นว่าฝนตกก็ได้แข่งน้ำแก่งก็ได้ลอย เอาสู้ต่อไปเฮาก็ได้ขอกำลังใจแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า